นี่เจ๊านี้นะครับ จะปาท่านไปผ่อถั่วนะครับ ตี้ผมปลูกทิ้งๆ ฝากเตวดาไว้ หรือว่าพืชอะหยังตี้จะทำกับข้าวได้เมื่อเจ๊านี้นะครับ เราจะลองก่อนนะว่า น่าจะมีหยังพ่องตี้เฮาสามารถเอาไปกิ๋นได้ ผมเพาะปลูกไว้ คือเปิ้นฮ้องว่าฝากเตวดาไว้นะครับ ก็คือบ่ได้ดูแลสักอย่าง ปล่อยเปิ้นขึ้นต๋ามธรรมชาติ แล้วก็ปลูกทิ้งไว้นั่นแหละเองนะ ไป เอาลองไปผ่อครับ อ่ะ เปิดประเด็นเจ๊านี้กั๋นด้วยต้นทุเรียนนะครับ ปลูกมาหลายปี๋นักแกเนอะ เขาว่าทุเรียนนี่มันยากถ้าจะต๋ายนะครับ บ่หันหน่วยสักเตื้อนะครับ เผลอๆ จะต๋ายหมดนะวะ ยอดแมงกิ๋นพ่องหยังพ่องครับ โอ้ น้ำก็จัดดีนะครับ เออ อ้าว นี่เปิ้นฮ้องฝากเตวดา นี่ก็เป๋นต้นบ่าแขว้งขมเนาะ บ่าแขว้งขมนี่เฮากิ๋นกับน้ำพริกลำเนอะ เออ ต้นบ่าแขว้งขม นี่ เออ บ่าแขว้งขมก็มี มานี่ เอาง่ายๆ นะครับ นี่ อ่ะ ผักปังเนาะ เออ อันนี้ก็ขึ้นคนเดียวฝากเตวดา ก็คือคล้ายๆ ว่านกอะ นกมาไข่ ขี้ขว้างไว้เนาะ นี่บ่าเขือ บ่าเขือนี่บ่ออกลูกเตื้อ อันนี้ถั่ว อันนี้ก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ต่อเนาะ ถั่วนะครับ ถั่ว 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 ผมว่าถั่วเขียวเนาะ อ้าว อันนี้ก็ฟัก เนี่ย ยอดบ่าฟักเนี่ยก็เอาเก็บไปแก๋งกิ๋นเนาะ ใส่หน่อเนาะ เออ จะลำนะครับ นี่ ไอ้มดแดง อันนี้เฮาเลี้ยงไว้เหมือนกั๋น มดแดงมันจะแป๋งเนี่ย อ้าว กระท้อน อ่ะ ใผใค่อยากกระท้อนมาเอาเนอะ บ้านป้อหลวงแจกฟรีนะครับ ใผใค่ได้ก็มาเอาเลยนะครับ ต้นกระท้อน มันจะหล่นเนาะ บ้านผมแจกฟรี นี่บ่าเขือ บ่าเขือหำม้า บ่ใจ้ว่าทุเรศอ่ะ มันเปิ้นฮ้องกั๋นอี้เนาะ หำม้าหำยาวก็ว่ากั๋นไปเนาะ ออกแล้วนะครับ อันนี้ถั่ว ถั่วเขียวเนาะ ถั่วฝักยาวอ่ะ โอ้ นักแกเนอะนะครับ มันออกคนเดียวเนาะ นี่ก็ ตามนี้นะครับ บ่เบอะ บ่เบอ แต่แง่ไกลอย่างกับเปิ้นออกด้วยกั๋นนะ เฮาก็ใซ้กิ๋นตี้เฮากิ๋นได้เนาะ เออ นะครับ มันจะต้องทำการปั้มลงพ่องเนาะ อ้าว อันนี้ อะหยัง ก้มก่อโหระพา อันนี้ใส่แก๋งหน่อลำนักแกนะครับ ผักบุ้งเนาะ มันจะขึ้นไปต๋ามเนี่ย แต่ผักบุ้งตี้หนองเยอะกว่านี้เยอะนะครับ แต่ถ้าเฮาใก้หม้อข้าวหม้อแก๋งก็อย่างอี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็กล้วย ปีกล้วย อันนี้ปีกล้วย ออกเอะต๋ามขอบหัวไปนะครับ แล้วก็ดินนะครับ พี่น้องผ่อดินเนี่ย ดินจะดำมากเลยนะครับ เพราะว่ากิ่งไม้ใบไม้ตี้มันทับถมมาเนี่ย หันอย่างอี้เดียวแหมบ่เมินก็จะย่อยก๋ายเป๋นดินดำอย่างอี้เลยนะครับ นี่ ผมก็จะเพาะปลูกเนี่ยกิ๋นคนเดียวไป แต่เฮาบ่ต้องทำนักครับ เพราะว่าเฮาจะได้หา ถ้าเกิดเฮาทำนักเนี่ย มันจะเรื่องก๋านบริโภคเป๋นหลักเนาะ จะลำบาก เอาไปขายอะเนาะ มันกิ๋นบ่ตัน เฮาต้องค่อยๆ ปลูกกำน้อย ถ้าถามว่าเอาไปขายบ่ได้กิ๋นครับ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าท่านเน้นไปขาย ตะกี้อู้กำเรื่องว่า ถ้าเน้นเศรษฐกิจพอเพียง เฮาไปขายนะ นึ่ง เวลาเฮาขายในก๋านทำก๋านตลาดนะ มันจะต้องว่าด้วย ขนาดมันได้ก่อ ปริมาณมันได้ก่อ อย่างเฮามีส่งเปิ้นกู้ปี๋ตลอดปี๋ก่อ อย่างทำหื้อเฮาเครียดบ่ได้ครับ เอาไว้ปลูกกิ๋นสบายๆ เอ๊ะ อันนี้ต้นหยังฮะ มันเป๋นตั้งเป๋นตั้งเนาะ นี่เนาะ ผมบ่ฮู้จักเน่อนี่นะครับ มันขึ้นคนเดียวมันนะครับ บ่าป๊าวเนาะ ใผอยากกิ๋นบ่าป๊าวสิกิ๋นครับ อาหารมั่นคงเนาะ ทุกอย่างจะปลอดภัย ถ้าเฮาปลูกกิ๋นคนเดียวเฮา แล้วก็บ่เสี้ยงค่าใช้จ่ายหยังเลยนะครับ ลองมานะครับ นี่คือโคกหนองนาบายป้อหลวงรินครับ อาหารมั่นคง